ม้าลายตัวสีอะไร ระหว่างข้อ A ตัวสีดำลายสีขาว ข้อ B ตัวสีขาวลายสีดำใครชนะเอาไปเลยครับ 500 1ไม่เหมือนกันนะ ชื่ออะไรครับ
มิวค่ะ
ทำไมถึงตอบ A ครับ
น่าจะสีดำมาก่อนไม่ค่อยมีสีขาว
แล้วเราเคยเห็นม้าลายไหม น้องชื่ออะไรครับ
บีค่ะ
ทำไมถึงตอบ B ครับ
สีขาวน่าจะเยอะกว่าสีดำ
เฉลยครับ ข้อ A ครับตัวสีดำลายสีขาวครับ 1 0 แล้วแพนด้าตัวสีอะไรครับ ระหว่างข้อ A ตัวสีดำลายสีขาว ข้อ B ตัวสีขาวลายสีดำ1ข้อนี้ตอบตรงกันนะทำไมถึงคิดว่าข้อ B อะ
หัวมันสีขาว
แต่ขอบตามันดำนะ
มันอาจจะนอนน้อย
หน้ามันสีขาว
แต่แขนขามันดำนะ แล้วก็ตาดำด้วย
ตากแดดเยอะ
เฉลยครับ B ครับตัวสีขาวลายสีดำ2 1 ข้อที่ 3 ครับหมีขั้วโลกอาศัยอยู่ที่ไหน ระหว่าง A ขั้วโลกเหนือ B ขั้วโลกใต้ หรือ C อยู่ทั้งสองขั้ว1ทำไมถึงตอบ C ครับ
ก็คิดว่าอาจจะอยู่ได้สองฝั่ง เพราะว่ามันหนาวเหมือนกัน
สองฝั่ง ทำไมถึงตอบ A ครับ
เคยได้ยินแต่หมีขั้วโลกเหนือค่ะ
เฮ้ยอันนี้มีข้อมูลนะ เฉลยนะครับ ข้อ A ครับขั้วโลกเหนือ 2 เท่า ข้อสุดท้ายอะไรกระโดดได้ ระหว่าง A เห็บ B หมัด 1 มีคนแพ้ชนะแน่นอนทำไมตอบ A อะ
เห็บมันอยู่ในหมาเผื่อมันจะกระโดดใส่หมาตัวอื่น
แล้วเราทำไมถึงตอบ B รู้จักหมัดไหม
ไม่รู้จัก <laughs> ก็ไม่รู้จักเลยต่อ
เฉลยครับ ข้อ B ครับ หมัด 3 2อุ้ยนี่ครับ รางวัลของผู้ชนะ
ฝากกดติดตามพี่ nonny ด้วยนะคะ